เอามาใส่
สวัสดีครับ แฟนคลับผู้ติดตามช่องจักกริช เต้ยสะเดิด ลำเพลิน Official ห่างหายไปโดนครับพี่น้องช่วงนี้บ่ค่อยได้ออกงานนะครับรถแห่ สารวงใหญ่ก็เดินทางแล้วครับลงกทมแล้วมื้อนี้มีภารกิจครับอยู่ทางวัด สิเป็นบุญใหญ่ตัว พามาเบิ่งทีมงานคณะแม่บ้านเพิ่น นะครับ
เบิ่งสินสินเด้อ
ไปแล้ว แนวใส่บุญ
ไม่ใช่เอามา
ปาดผู้ใดเป็นสร้างนี่
งามบ่ ตอบ
แม่บ้านจ้า
เอาซ้ำนี่ล่ะ
แม่บ้านเบิด
สวยบ่
คนเป็นสร้าง
สวยครับสวยสวย
มันมีเวลาหน่อยคือได้น่ะเนี่ยสองมื้อนี่น่ะ
<laughs>
มันได้สิฮอดบุญก่อนสิฉลองประตูของเฮาจังเอาไม้งาม
ครับ มือนี้ มืออื่นมือฮื้ออีกสองมือครับอีกสองวัน
มื้อก็บ่ได้เฮ็ดแล้ว
บุญ บุญพระเวทครับบุญพระเวท
มันเวลาแล้วเฮ็ด
นี่แหละครับ
มันหลายแนวเฮ็ดเนี่ยมันก็เลยเฮ็ดบ่ทัน
ความสวยงาม
ลงเฟซให้แน่
ไส้ใหญ่ ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
ลงเฟซให้หมู่แม่ได้เด้อ
ลงช่องได้แม่เนี่ย ลงช่องผมได้เนี่ย
เขา
โอติ
แม่ครับ สวยๆงามๆอยู่นี่พี่น้องก็สิว่าพูดป๊าดเกิดงามแท้ นี่แหละครับทีมงานครับ
นี่ล่ะมีแต่ผู้สวยๆเฮ็ดที่กันล่ะ
ทีมงานนำทีมโดยคุณแม่
จ้า
คุณแม่ผู้ใหญ่บ้านครับ ครับคณะแม่บ้านเฮาเนี่ยครับ
นี่ดิ
แม่เอามีตัดเงินแม่แน่ได้บ่
เอาในเปียง
อันนี้ผู้ใหญ่ผู้ซอยครับเนี่ย
เออ
อันนี้ผู้หยังผู้นี้คุณแม่
หาด้านข้ามเสีย
คุณแม่เด้อค่ะ เอาเด้นี่ให้แม่นี่
อืม
อันนี้คืออันนี้ยังนี่
ในในค่ะ
เนี่ย
ในปลาหลอดค่ะ
ไม่ตลอดจ้า
ในปันหลอดครับพี่น้องผู้ใด
ก ำลังสิเฮ็ดโคก
เคยเห็นบ่ครับ
นี่นี่นี่
สวยๆ
นี่ในปลาหลอด
โอ้ปั้นแล้วสิเป็นจังซี่
จ้า
เดี๋ยวเฮาก็สิมาห้อยเป็นจังซั่นเนาะ
จ้าค่ะ
เดี๋ยวเขาจะหาหมองติดเดี๋ยว้ยังเอาลงซะเกิน
โอ
นี่แม่เขาให้เอาอันนี้แม่เสียบก่อนนี่ คือตัวลงอัน
เบิ่งยาวๆครับพี่น้องเบิ่งยาวๆดูกันยาวๆ
คือตัวลงอันหาบน้ำ
ทีละขั้นตอน อันนี้ พี่น้องก็สิบ่ฮู้จักว่ามันเป็นอิหยังนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิอธิบายให้ฟัง
ไป
งาบักลิ้นฟ้า
มาบักดินฟ้ามาเอามาทำหลอด
ครับงาบักลิ้นฟ้าภูมิปัญญาอีสาน
ในลิ้นลิ้นฟ้า ของโบราณเฮาค่ะ
บ้านบ้านผมเอิ้นบักลิ้นฟ้าบ้านพี่น้องเอิ้นอิหยังครับ บักลิ้นไม้ทางอุดรเอิ้นบักลิ้นไม้
ลิ้นใหม่
อัน เพกาติเฮิรนอันหนึ่ง เพกาติลิ้นฟ้า ทางนั้นก็สิเป็นแผนกเฮ็ดตุงติ่งครับ เออเฮ็ดตุงติ่ง
แต่กำลังปั้นหลอดอยู่ สมัยเก่าเด่น
มีแต่ฝีมือด้วยครับ เนี่ยแหละครับคือ
อันนี้ก็คือการเสียบดอกโน่เด้อจ้ะเด้อนี่เด้อ
ผู้ใดเอ่อนี่แหละครับว่านี่แหละสาวเข็นฝ่าย
สมัยเก่าเข็นฝ่ายเด่นเบา
เนี่ยครับ เด็กเด็กน้อยเกิดมารุ่นสิบ่เห็นนะครับ
ถ้าเข็นมาเป็นบ่ได้เล่นเบา
เห็นบ่เข็นฝ่ายบ่เป็นบ่ได้เด่นเบา
โอ้ยนางหน่อยจะได้ขอสิไป
อนุรักษ์ของเก่าก็มีของใหม่มาแกมก็คือล้อจักรยานนี่แหละครับ กันสมัยก่อนก็สิเป็น
ไปเด้บ่ถืออยู่เจ้าก็สิ
เป็นไม้เนาะ
สมัยเก่าย่ำมาแรง
ใส่แก้มเข้าหมู่บ้าน
ร่องกวงเข็นฝ่ายตัว
แก้วอันใด
อืม
แก้วอันใด
บ่ค่อยถามอันถึงว่ามันเฮา เดี๋ยวนี้เขาเมียไปวะ
เขาเมียแล้ว
ที่
ไอ้
ฮ้อน
มองยังสั่น
เบิ่งสิปูโป่งบัดนี้ ฮึบ่คันได้
มาเฮ็ดให้แน่มา
ร้อย บ่คันได้ร้อยนั่นเป็นบ่
เออนี่เจ้าว่าเฮ็ดวิธีใดมันจังสิงามมา
อ่า
ก็ต้องเอาใส่ลูกอันนั้นนำ
อย่างมันบ่พอนะหรอกค่ะ
คุณเด็กเพียงเพิ่นให้ปาก
ก็พ่อกลับไปสู่กันเลยตัวมันมีอยู่
มาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อวันที่สิบสองนะครับบุญพเวท
อันบ่ บ่พ่อเข้าไปซื้อก็ได้เด้เพิ่นเอาให้เงินให้เฮาอยู่บ่แม่น
นี่แม่เพิ่นเอาเงินให้อยู่นี่แม่
บุญพเวทฟังเทศมหาชาติ
ติอัน
สองร้อยคนไหม
ไปเอาบักเขียมาไปกินกับตำหุ่งนี่เดี๋ยวเฮาตำ
ผู้ใดเอาเงินให้
อาภาพเพิ่นมามาหาเพิ่นเห็นเฮาเฮ็ดงาม
พามาติดตาม บทบาท
เพิ่นเลยสมทบซื้อได้เพิ่นนะ
เพิ่นเห็นเฮาเฮ็ดงามเพิ่นก็เลยเอาเงินให้
เอา
ปกติก็สิมีหมอลำคณะบักใหญ่เพิ่นเด้อครับแต่ว่าเพิ่นบ่ให้จัดครับ
อันนี้ก็โควิดแล้วบ่มีหมอลำ
จ้ะ
จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้สามปีแล้วครับเพิ่นบ่ได้มาเล่น
ร้อยร้อยใต้นี้บ่มีหน้าตา
เอาเอาไว้ฉลองประตูโขงเด้อค่ะ
ให้มันพุ่นล่ะครับพุ่นข้างข้างหน้าก็สิเป็นประตูโค้งครับกำลัง
เอาดอกเราให้เรา
ฉลองประตูโขงค่ะ
สิสร้าง นะครับเป็นวัดใหม่นะครับวัดกำลัง กำลังพัฒนาครับเป็นวัด
ไปซื้ออีกก็ได้
อีกนี่ประตูโขงเขาก็สิสำเร็จพี่นะเขาก็ฉลอง
มันถุงแค่บาทดอกหลัก
มันถุงก็จะกี่บาทดอกเข้าไปซื้ออีกก็ได้
มีสองร้อยอยู่อยู่นี่ไปสิไปซื้อ
ร้อย เอาเพื่อนเอาเงินหายุไปขี้ไปก็ข้าบไปไปก็ได้ ก็จะมีรถ
ไปสิมีรถ
ฮะ
ตัวภาพไปจะเข้าบ่ค่ะ
ไปได้ครับ
ไปตลาดไหม
ตลาด
ได้ครับได้ได้
นี่เอา
อันนี้เป็นแผนกตุ้งติ้งครับ
เดี๋ยวอัน เดี๋ยวเอาไปสองร้อยอันถ้าได้ปานนี้เขาจกให้เราเองยี่ห้าบาท
ปลาแดกอันนี้น้ำกันอยู่ตัวปลาแดกน้อยอันนี้น้อย
ไม่ไปยะเทียนไป
งานฝีมือ
ไปยะเทียน
ไง
จะไปโลดครับซอย
ขันขันมาไล่เขาเอิ้นอุบะ อุบะมาไล่เขาเอิ้นเขาเอิ้นอุบะมัน
อาจารย์ไปซื้อผู้เดียวได้บ่ไปอยู่ร้านไหน
ให้ให้ให้ยกมันไปมากกว่าที่เสียบอันนี้ไปร้านพัชดาทำ
เอาเอียง
ให้ซอยลูกไปซื้อผู้
ร้านเขาซื้อของ
นี่นี่
เดียวก็ได้
เออ
ดอก
ร้านไหน
ร้านที่เราไปซื้อนั่นไง
เอาเอียงห้อยเอาเข็มติ
จ้า
แม่
เออ
เข็ม
นี่นี่
นี่เอา
เห็นหงอยู่ติ
นี่ตัว
เป็นจ้ะ
ตัวจิตเจ้าซื้อสี่ได้นี่
<laughs> ครับ อ๋อเนี่ย
อยู่ร้าน
เออ
ร้านไหนบอกร้านบอกร้านลูก
ได้เลย
ร้านพัชดาทำ
ได้เอาบ่
เนี่ยเขาไปซื้อของ
ร้านยังเกาะ
ร้านพัชดาทำร้านเขาซื้อของของนี่ล่ะ
เอายางไปนึงนี่แหละ
ร้านวัฒนธรรม
แมน
อืม
ของเขาไปซื้อ
เออ
ครับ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 ได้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 
ร้านที่เขาซื้อของเอาดอกรักจังสี่ว่าซั่น
ของเท่าไหร่มึงจะซื้อมาน่ะ
ได้
โอ้ยจักข่อยจำบ่ได้เลยบินใส่สั่นซื้อมาโลด
อย่าโสกันอย่าโสกัน
ถุงทะเลกันยังว่ากัน
เอาลงช่องนี้นั่น
แมน อันได้นี่เอาบ่
บ่เป็นหยังโสรถ โสเลยนี่ล่ะโสหาเฮามาเฮ็ดเวียก
ขนม อันได้นั่นมีบ่
อันใดบ่มีเฮาก็ต้องตืมตัวจังสิแล้วบุญ
บ่ย่านเพิ่นมาอุ้ยแม่บ้านบ้านนั้นบ่บ่ฟังกันเนาะ
นี่ล่ะธรรมดาธรรมดา
อ๋อมันพ่ออยู่
เอาเอาทุเรศนำอะไร
เอาสิมาอยู่ไสมันบ่มีหรอก
บ่เอา ดี๋ยวข่อยหาเข็มก่อน เข็มข่อยสิห้อยห้อยดอกรัก
มันสิได้จักคง
อยู่นี่นี่ผลิตเองครับบ่บ่มีสำเร็จเด้นอกจากดอกรักเท่านั้นที่สำเร็จมา
อืม
อันนี้ก็ตัดเอง
เอาดอกรักเนาะเข็มก่อน
พี่หลอดมันนะมันเบิ่ง
หลอดก็ตัดเอง
ให้เพิ่นเฮ็ดเบิ่งหลอดนั่นแม่นกำลังสิเริ่มเฮ็ด
นี่หลอดนี่
นี่ขั้นตอนทางอย่าง
นี่หลอดเด้อข้าจะประประดับประดา
ขั้น ขั้นตอนต่างๆมันก็สิเป็นจังซี่ครับแล้วแล้วสิเป็นจังซี่
แมน อันอันนี้ก็คือบ่ทันได้ปลูก
เอาเอาอันนี้มาผูกเส้นนี่
ยกขึ้นเลยยกขึ้นมาแม่ตรงนี้น่ะยกขึ้น
แมน
อ๋
ยกขึ้นในลูกไทยนั่นแหละ
อ
ยกขึ้นห้อยขึ้นเมื่อนั่นน่ะ
อันนี้เฮาก็มาผูกใส่บ่จังซี่บ่
แมน แต่นี่ก็สิเฮ็ดจังซี่นี่คือประกอบเข้าแบบนี้
โอ้
นี่ประกอบเข้าจังซี่
สวยไหม
เออโอ้มันสีงามตัวคัน
เออแห้งเลยบ่ทันได้ประกอบ
เฮ็ดเป็นวงกลมคืออัน
เอา
เฮ็ดเป็นวงกลมแต่บ่ทันได้ประกอบเข้า
นั้นน่ะ
เดี๋ยวพี่น้องสิได้เห็นครับมันแล้วแล้วก็สิสวยงามแบบนี้ครับ วิจิตร
อันนี้คือแล้วแล้วนี่
บรรจง เสร็จแล้วครับนี่
อันนี้คือเรียบร้อย
สีสวยมาก
ใช่ แต่อันนี้ยังไม่เสร็จ
ครับเอาผ่านไปสำหรับจุดนี้มาเบิ่งทางพี่ป่ะนี่
ใช่ ชุดนี้ยังไม่เสร็จ
อันนี้มันนี่ยัง
อันนี้
อยู่ในห้องยังนี่
อันนี้กำลังเฮ็ดดอกโน่จ้านี่เสียบดอกโน่
อันนี้ก็คืออ้อยอกแงะ
ดอกโน่
จ้าเสียบดอกโน่
ดอกดอกโน่
แต่มันมีดอกโม่ก็เป็นบุญมาเวียนด้วยค่ะ
มันบ่ได้เป็นบุญผะเหวดเด้ค่ะบ่มีดอก
ตำนานมากในดอกโน่นี่
จ้า
มันมีตำนานบ่
มีตัว
เฮ็ดจากหยังเฮ็ดจากหยัง
เฮ็ดจาก
ต้นนี้หยัง
ต้นลำม่อน
ต้นม่อนม่อนเกียม่อนเกีย
จ้า ลำม่อนเฮาเกียม่อนนี่ล่ะ
เกียม่อนเกียม่อนนี่บ่ โอ้เอามาบากบากบากนะครับ
แม่น เป็นดอกโน
แล้วก็ไปย้อมสี
จ้า
อ๋อ แสดงว่าอยู่นี่มีแต่งานฝีมือล้วนๆนะครับอันนี้เด้อันนี้เด้เป็นยังนี่
แม่น
ฝีมือฝีมืออยู่กับตา
อันนี้ดอกดูเด้อจ้าดอกดู
อยู่กับตา
ดอกดู
จอจอบอกแม่ว่าฝีมือ
หมากดูแต่
หมากดูหมากดู
หมากดูเอามา
โอ
ฝีมือ้แม่บ้านกุ้งคุ้มทรัพย์วะ
ย้อมสี ฝีมือบ่ฝีมืออยู่กับตาผู้เบิ่งเด้อค่ะผู้เบิ่งว่าฝีมือกับฝีมือ
หมากดูครับ <laughs> นี่แหละครับการเฮ็ด ร่วมด้วยช่วยกันมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ
ดอกสะแบง ดอกดูดอกสะแบง
อันนี้ของใหญ่ใส่เงินใส่คำ
ใส่เบิ่งใส่
อันนี้ก็ใส่ใหญ่ครับใส่ใหญ่ใส่ใหญ่
ของเก่า
เอาแม่เอาน้ำเจ้าเอาที่นี่
นี่แหละครับกับซิมีหั่งต่อหั่งเพิงหั่งแตน
นี่แต่ฝีมือพ่อบ้านแม่บ้านเบิดอยู่บ่ได้ซื้อเลย
จัดเตรียมสถานที่กัน นะครับ
แค่เรา
เจ้าจะเขียวกันแล้วมันมันได้บ่ได้เด่นมันมันเด่น
มันยาก
นี่เดี๋ยวมันหาเห็นคนเป็นที่บ่ตา
สวยงามพี่น้องสวยงาม
เป็นตาได้ไหมเข็มข่อยเหียง
คลิปนี้ฝากไว้สำหรับก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามนะครับ ช่วงนี้งานไม่ค่อยได้ออกฝากทีมงานสาวน้อยเด้อครับมื้อนี้ ลงกทมแล้วนะครับ กับฝากพี่น้องติดตามแน่นะครับ ก็สิมีทางไลฟ์สดพร้อมเด้อพี่น้องเด้อนะครับซื้อบัตรจองตั๋วกันได้นะครับ จังใดก็ซอยเชียร์ซอยติดตามฝากรถแห่นะครับรถแห่ลำเพลินเต้เสด็จนะครับมีการมีงาน นะครับ สถานดีใดเรียนได้นะครับเรียนได้จัดได้ก็ฝากทีมงานเท่าน้ำแหน่กันแล้วกันนะครับ เอาคลิปนี้ไว้สักนี้ครับขอบคุณหลายๆครับสุขการติดตามนะครับสวัสดีครับ